ถ้าเราถาม คนทั่วไปว่าบนดาวอื่นมีสิ่งมีชีวิตทรงปัญญาแบบเราอีกไหม คิดว่าร้อยละเจ็ดสิบแปดสิบขึ้นไปจะต้องตอบเหมือนกันเลยว่า ก็น่าจะมีนะเพราะว่าว่าบนท้องฟ้ามีดาวอีกเป็นแสนเป็นล้านล้านดวงทำไมมันจะไม่มีแบบเราได้เรายังมีได้เลยทำไมดาวอื่นจะมีแบบเราไม่ได้ <laughs> แต่วันนี้มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น <laughs> เพราะว่า ปัจจัยที่มันจะทำให้โลกเราสมบูรณ์จนมีเรามาคุยกันได้แบบนี้เนี่ย มันเกิดจากความสมมาตรหลายอย่างมากที่ต้องเกิดพร้อมกันมาบรรจบกัน หลายอย่างเพราะจน ดูคลิปนี้จบแล้วอาจจะคิดว่า เราอาจจะอยู่โดดเดี่ยวในเอกภพจริงๆก็ได้ เพราะไม่มีใครเหมือนแบบนี้ละ มันต้องเหมือนทุกอย่างเลยนะเหมือนเป๊ะๆทุกอย่างตามนี้เลยนะ ปัจจัยแรกก็คือ ระยะห่างจากดาวแม่หรือดวงอาทิตย์นั่นเองนะก็ ถ้าเราขยับจากนี้ไปสักหน่อยมาเป็นระยะดาวอังคารเนี่ย มันก็หนาวเกินไปแล้วเห็นไหมอุณหภูมิติดลบแล้ว ถ้าใกล้ขึ้นไปก็ร้อนอ่าอันนี้เป็นความพอดีอย่างหนึ่งละ ปัจจัยที่สอง แกนโลกเอียงยี่สิบสามองศาครึ่ง เอียงได้ไงอันนี้ก็เป็นความบังเอิญป่ะ มันต้องมีวัตถุบางอย่างมาชน ที่ใหญ่พอแต่ก็ไม่ใหญ่จนแบบว่าชนแล้วโลกแตกอะไรเงี้ยแต่ว่าเอาแค่สุดๆพอชนแล้วเอียงเลยแกนเอียงไปตลอดกาลแบบนี้ แกนโลกเอียงมีข้อดีอะไรเกิดฤดูกาล ความร้อนพลังงานจากดวงอาทิตย์ จะมาถึงพื้นที่ทุกพื้นที่เนี่ย ไม่นานเกินไปแล้วก็ไม่สั้นเกินไปเฉลี่ยกันไปให้ให้พอดี ทำให้ แต่ละพื้นที่ไม่หนาว ตลอดไปแล้วก็ไม่ร้อนตลอดไป เห็นป่ะนี่เป็นความบังเอิญ อันที่สองแล้ว ปัจจัยที่สาม มีดาวพฤหัส เกี่ยวอะไรกับมีดาวพฤหัสอยู่ตั้งไกล อยู่ไกลจากโลกตั้งสี่ร้อยห้าร้อยล้านกิโล อ่ะ ดาวพฤหัสเป็นดาวที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะของเรา แล้วเขาก็มีแรงโน้มถ่วงแรงดึงดูดเนี่ย เยอะมากด้วย เป็นตัวเก็บกวาด เก็บกวาดอะไรเก็บกวาดดาวหางเก็บกวาดวัตถุดาวเคราะห์น้อยเศษนั่นเศษนี่ต่างๆที่ อาจจะเข้ามาชนโลกได้ เขาเก็บหมด ใครผ่านมาแถวนั้นเขาดูดเข้าตัวเองหมด เพื่อลดอัตราเรียกว่าอะไรลด ลด พวกเศษเศษดาวหางอะไรที่มันจะเข้ามาหาโลก เพิ่มโอกาสการอยู่รอดของเรา ให้เกิดเป็นสิ่งมีชีวิตทรงปัญญาได้พัฒนาเติบโตขึ้นได้แบบนี้ เสียงอะไร ปัจจัยต่อมา ดวงอาทิตย์หรือดาวแม่ของเราเนี่ยอยู่ห่างจากศูนย์กลางกาแล็กซี่ทางช้างเผือกเนี่ย ในเขตในเขตที่พอดี ถ้าถ้าถ้าเกิดเราอยู่ใกล้กว่านี้ถ้าดวงอาทิตย์อยู่ใกล้ศูนย์กลางกาแล็กซี่มากกว่านี้ มันจะได้รับรังสีคอสมิกได้รับพลังงานมากเกินไป ก็ ชีวิตก็เกิดยาก แต่ถ้าเกิดว่าดวงอาทิตย์ อยู่ไกลกว่านี้อยู่ขอบนอกระบบเอ่อทุยอยู่ขอบนอกกาแล็กซี่เนี่ยขอบนอกทางช้างเผือกเนี่ย มันก็จะมีเศษวัสดุที่จะทำให้ก่อตัวเป็นดาวเคราะห์ น้อยเกินไป เออ อาจจะไม่มีเป็นดาวเคราะห์หินให้เรานั่งนอนอย่างนี้ก็ได้อาจจะเป็นดาวก๊าซเหมือนดาวพฤหัสกับดาวเสาร์ ซึ่งแบบนั้นน่ะ มันจะไม่มีที่ยืนนะ ดาวที่เป็นก๊าซแบบนั้น เอาเท่านี้ก็พอแล้วไม่ต้องเอาแบบว่าเอ้ยต้องมีดวงจันทร์ดึงไว้อะไรแบบนี้แค่นี้ปัจจัยแค่นี้ ก็หาดาวแบบนี้ยากแล้วไปไปไปมาจำนวนที่ว่าเยอะๆที่มันต้องมีแน่ๆสักดวงหนึ่งเนี่ย อาจจะไม่มีก็ได้ ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วเนี่ยเชื่อเลยว่า เปอร์เซ็นต์ในการคิดที่ว่าน่าจะมีสิ่งมีชีวิตทรงปัญญาต่างดาวเนี่ยลดลงหลายเปอร์เซ็นต์แน่นอน เมื่อได้ฟังความพอดีของโลกเราในคลิปนี้แล้วใครมีท่านไหนที่มี ความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับแลกเปลี่ยนกันเจอกันคลิปหน้าครับไปละ